Cheer now เอ้า ชน
กราบสวัสดีครับผมช่วงนี้ฮะเชียร์นาวเอ้าชนนะครับผมแน่นอนว่าช่วงผมเนี่ยจะต้องไปแสดงความยินดีนะครับผมกับคนดังเซเลบคนดังนะครับวันนี้นะครับผมมีหนึ่งคนครับที่ผมจะไปสัมภาษณ์เขานะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีแบรนด์ใหม่เป็นของตัวเองด้วยนะครับชื่อว่าแบรนด์ชิลนัทนั่นเองนะครับแล้วประจวบเหมาะพอดีผมเนี่ยวันนี้มีปาร์ตี้ตอนเย็น นะฮะก็จะไปตีเนียนกับเขาหน่อยให้เขาคิดชุดให้หน่อยวันนี้เนี่ยธีมของผมก็คือปาร์ตี้สุดแซ่บกับเพื่อนสาวชาวสีม่วงอะตะเธอ เอาเป็นว่าเข้าไปหาเขากันเลยดีกว่า สวัสดีครับ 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 น้ำชา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไงนะ ให้เธอว่าไงนะ ให้เธอว่าไงนะ
นี่ นี่ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะฮะเป็นแบบว่าเหนือธรรมชาติมากๆเอาไม่ให้เราเล่นเราเล่น
ใช่
วันนี้นะครับเชียร์นาวเอ้าชนครับคุณผู้ชมครับ เราจะมาแสดงความยินดีครับกับน้ำชาที่ตอนนี้เนี่ยมีแบรนด์ของตัวเองแล้ว
อ๋อเป็นยี่ห้อเสื้อผ้าของฉันเองค่ะ
ครับผมชื่อว่าชิรนัทเลย
ชิรนัทชื่อตรงตัวเลย
พูดถึงแบรนด์เสื้อผ้าหน่อย น้ำชานี่เป็นคนดูแลเองหมดเลยป่ะครับ
ทุกอย่างเลยค่ะแม้กระทั่งแบบ ผ้าที่ใช้ แบบดีไซน์ที่สเกจแม้กระทั่งถุง packaging คือแบบดีไซน์เองหมดเลยอะ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตัวเองชอบอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะวันนี้นะครับผมคือเย็นเนี้ย ผมจะมีปาร์ตี้ตอนเย็น เป็นแบบปาร์ตี้สุดแซ่บกับเพื่อนสาวชาวสีม่วง ให้แบบว่ารบกวนน้ำชานิดนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
เลือกเสื้อผ้าให้ผมนิดนึง
ได้เลยได้เลยค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวจะช่วย
ได้ไหม
styling ให้
โอเคได้ผมมีเสื้อผ้ามาให้น้ำชาด้วย เป็นขนเพชรนะครับ อันนี้นะฮะ
ไม่ใช่
ขอบคุณน้ำชามากเดี๋ยวยกหน้าที่น้ำชาก่อนแล้วกัน
<laughs>
อันนี้คือน้ำชาเลือกให้ผมนะ อันนี้ผมไม่ได้เลือกเองนะคุณผู้ชมนะนี่คือน้ำชาเลือกให้ผมนะ เป็นไงบ้าง พอแต่งออกมาแล้ว ดูไม่เหมือนคนนะฮะสำหรับปาร์ตี้นี้ปรบมือให้นะครับผมเดี๋ยวนั่งคุยกันหน่อยดีกว่า เอาละครับผมก็ถือว่าขอบคุณน้ำชามากๆเลยนะครับ ที่โอ้โหเลือกชุดให้ผมแบบว่าได้เก๋ไก๋ขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
ฝากหน่อยแล้วกันน้ำชาครับผมฝากหน่อยสำหรับแบรนด์ชิรนัทครับ
ค่ะ ก็ขอฝากแบรนด์เสื้อผ้าที่ชาทำมากับน้ำพักน้ำแรงของชาเลยนะคะสำหรับสาวเปรี้ยวทุกคนที่ชอบการแต่งตัวแบบ เปรี้ยวๆสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอฝากแบรนด์ชิรนัทนะคะสามารถเข้าไปดูได้นะคะที่ @shiranatofficial นะคะ SHERANUT แล้วก็ underscore แล้วก็ official นะคะ
อันนี้คือผลงานที่แบบว่าตัวเองแบบสร้างสรรค์มันออกมา
ค่ะ
งานเพลงบ้างดีกว่าครับ ตอนนี้เห็นมีซิงเกิลใหม่ออกมา
ค่ะ ซิงเกิลใหม่ใช่ชื่อว่ายิ่งรักยิ่งเหงานะคะ เป็นเพลงหนึ่งใน Project The Ladies
ครับ
รู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิงค่ะสามารถโหลดได้ที่ดอกจัน1235300นะคะ หรือว่าเข้าไปรหัสส่วนตัวของชาก็ได้ ดอกจัน123 0095 หรือว่าไปที่ Instagram ของชานะคะ @น้ำชา namcha_tea แล้วก็โหลดเพลงได้อีกทางหนึ่งคือ iTunes Store ค่ะ
ครับผมนะถือว่าครบถ้วนนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับช่วงนี้ครับเชียร์นาวเอ้าชนนะครับ ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมครับ ต้องมีการชนแก้วกันหน่อยไหนๆเราก็มาร่วมแสดงความยินดีกับแบรนด์ชิรนัทแล้วนะครับผม เนี่ยฮะอันนี้สามารถดื่มได้จริงๆนะฮะเราไม่ได้เอามาจากสารที่ไหนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
ดื่มได้จริงดื่มได้จริง
อ่ะโอเค
อ่ะชน
เย้
<laughs>